กรุงเทพมหานคร เตือน เจ็ดถึงสิบ ตุลาคม ชุมชนนอกคันกั้นน้ำแม่น้ำเจ้าพระยา ระดับน้ำสูงขึ้น สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร ขอให้ประชาชนติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เปิดเผยถึงสถานการณ์น้ำเหนือไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยาว่า เวลา หกนาฬิกา ประมาณน้ำของกรมชลประทานที่อำเภอบางไทร ตรวจวัดปริมาณน้ำไหลผ่านกรุงเทพมหานคร เฉลี่ย สามพันแปดสิบแปด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณปากคลองตลาดของกรุงเทพมหานคร อยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง ซึ่งยังต่ำกว่าระดับคันกั้นน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาของกรุงเทพมหานคร อยู่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ เมตร จึงยังไม่ส่งผลกระทบในพื้นที่กรุงเทพมหานคร โดยในวันนี้ฐานน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาจะขึ้นสูงสุดเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบนาทีที่ระดับบวก หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ มรทก สำหรับระดับน้ำแนวคันกั้นน้ำด้านตะวันออกณประตูระบายน้ำคลองสองสายใต้อยู่ในระดับปกติบวก หนึ่งจุดศูนย์สาม ระดับวิกฤตบวก หนึ่งจุดแปดศูนย์ ประตูระบายน้ำแสนแสบมีนบุรีอยู่ในระดับปกติบวก ศูนย์จุดหกห้า ระดับวิกฤตบวก ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ประตูระบายน้ำลาดกระบังอยู่ในระดับปกติบวก ศูนย์จุดหนึ่งหก ระดับวิกฤตบวก ศูนย์จุดหกศูนย์ โดยวันนี้ฐานน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาจะขึ้นสูงสุดเวลา สิบเก้านาฬิกาสองนาทีที่ระดับบวก หนึ่งจุดหนึ่งสี่ มรทก ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา พื้นที่กรุงเทพมหานครมีฝนเล็กน้อย มีปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ที่จุดวัดสำนักงานเขตดอนเมือง สิบเจ็ดจุดศูนย์ มิลลิเมตร จุดวัดสอคลองดาวคะนอง เขตธนบุรี สิบห้าจุดห้า มิลลิเมตร จุดวัดสอคลองแสนแสบ คลองตัน เขตวัฒนา สิบห้าจุดห้า มิลลิเมตร จุดวัดบ่อสูบศาลอาญารัชดา เขตจตุจักร สิบสี่จุดศูนย์ มิลลิเมตร ไม่มีรายงานจุดเร่งการระบายน้ำในถนนสายหลัก อย่างไรก็ตาม กองอำนวยการน้ำแห่งชาติ กอนช ได้ประเมินปริมาณฝนที่ตกหนักสะสมในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนบน และลุ่มน้ำป่าสัก คาดว่ามีน้ำหลากจากพื้นที่ตอนบนของลุ่มน้ำเจ้าพระยา ไหลลงเหนือเขื่อนเจ้าพระยา เพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง คาดว่าในวันที่ ห้า ตุลาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบสี่ ปริมาณน้ำจะไหลหลากรวมกันผ่านอำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในเกณฑ์สูงสุด สามพันห้าสิบ ถึง สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที โดยจะไหลออกสู่อ่าวไทยในช่วงวันที่ เจ็ดถึงสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกอบกับในช่วงเวลาดังกล่าวเกิดสภาวะน้ำทะเลหนุนสูง คาดว่าจะส่งผลให้ระดับน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาเพิ่มสูงขึ้นจากเดิม สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร จึงขอให้ชุมชนที่อยู่นอกคันกั้นน้ำแม่น้ำเจ้าพระยา สิบเอ็ด ชุมชน สองร้อยสามสิบเก้า ครัวเรือน ในพื้นที่ เจ็ด เขต ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด ทั้งนี้กรุงเทพมหานครได้เตรียมพร้อมรับสถานการณ์น้ำ โดยจัดเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังประจำจุด เครื่องสูบน้ำสำรอง เรือผลักดันน้ำ วัสดุอุปกรณ์ กระสอบทราย และอุปกรณ์ต่างๆ ให้พร้อมปฏิบัติการ และช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ทันที เมื่อเกิดเหตุน้ำท่วม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมทั้งตรวจสอบความแข็งแรง และจุดรั่วซึมของแนวป้องกันน้ำท่วม ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ตั้งแต่สะพานพระรามเจ็ด จนถึงบางนา ความยาวประมาณ เจ็ดสิบแปดจุดเก้าสาม กิโลเมตร และเรียงกระสอบทรายเป็นเขื่อนชั่วคราว ในบริเวณที่ไม่มีแนวป้องกันน้ำถาวร แนวฟันหลอ และบริเวณแนวป้องกันที่มีระดับต่ำตามจุดต่างๆ สิบสี่ จุด รวมระยะทาง สองพันห้าร้อยสิบสอง เมตร รวมทั้งตรวจสอบความพร้อมของสถานีสูบน้ำ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา จำนวน เก้าสิบเจ็ด สถานี และบ่อสูบน้ำ ตามแนวริมแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งสองฝั่ง ในช่วงน้ำทะเลขึ้น อันหนึ่ง ประชาชนสามารถติดตามสถานการณ์น้ำ ผ่านทางเว็บไซต์ของสำนักการระบายน้ำที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี ดี เอส ดอท แบงคอก ดอท จีโอ ดอท ที เอช ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต่อมาเรามาดูสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดชัยภูมิ น้ำท่วมชัยภูมิเริ่มลดแล้ว สิบหก อำเภอ เผยเสียหายหนักสุดในรอบ ห้าสิบ ปี น้ำท่วมชัยภูมิทุกพื้นที่เริ่มลดลงหมดแล้ว มีพื้นที่เสียหายกว่า สองแสน ไร่ สิบหก อำเภอ เผย เสียหายหนักสุดในรอบ ห้าสิบ ปี หนึ่งร้อยแปด ตำบล หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า หมู่บ้าน หนึ่ง เขตเทศบาลเมือง ถนนสาย สองศูนย์หนึ่ง และ สองสองห้า ใช้ได้แล้ว สถานการณ์น้ำท่วมใหญ่หนักสุดในรอบ ห้าสิบ ปี ในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ ล่าสุด สถานการณ์น้ำท่วมเริ่มลดหมดแล้ว บริเวณหน้าทางเข้าโรงพยาบาลชัยภูมิ รถวิ่งผ่านได้ตามปกติ ในเขตกลางใจเมืองชัยภูมิ ย่านการค้า ถนนหฤทัย เจ้าของร้านออกมาทำความสะอาดจัดร้าน เก็บสินค้าที่เสียหาย นำไปกองทิ้งกันเป็นจำนวนมากและบริเวณหน้าโรงพยาบาลชัยภูมิรถเล็กทุกชนิดยังผ่านเข้าออกได้แต่สะพานข้ามยังไม่ได้รื้อถอนรอสถานการณ์พายุลูกใหม่ที่จะเข้ามาในวันที่ สี่ถึงห้า ตุลาคมอีกครั้งรวมทั้งด้านถนนสายหลักที่ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกซึ่งน้ำชีได้ทะลักออกมาท่วมถนนสูงจนรถทุกชนิดยังไม่สามารถผ่านใช้เส้นทางในสาย สองศูนย์หนึ่ง ชัยภูมิ สีคิ้ว สายประตูสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน จากจังหวัดภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และจากจังหวัดนครราชสีมา ผ่านเข้าตัวเมืองชัยภูมิได้ในขณะนี้ มาต่อเนื่องนับสัปดาห์ ล่าสุดสามารถใช้เส้นทางสาย สองศูนย์หนึ่ง ผ่านได้แล้ว ส่วนในสายเอเชีย สาย สองสองห้า ชัยภูมินครสวรรค์ ทางสายหลัก เชื่อมจากจังหวัดชัยภูมิ และภาคอีสาน ไปสู่ภาคเหนือ ล่าสุด มีถนนช่วงคอสะพาน ถูกน้ำป่าพัด ขาดในสองจุด ได้ซ่อมเปิดใช้ชั่วคราว ในจุดหมู่บ้านโนนเปลือยแล้วหนึ่งจุด ส่วนอีกจุดที่บ้านหลุบโพ ของช่วงอำเภอบ้านเข้า ก็สามารถเปิดใช้เส้นทางผ่านได้ แล้วทางแขวงการทางหลวง จังหวัดชัยภูมิ ได้จัดกำลังและเครื่องจักร พร้อมรถแบ็คโฮ เร่งเข้าซ่อมแซม จนสามารถใช้ได้แทบทุกเส้นทางแล้ว เรามาดูภาพถ่ายจากมุมสูงที่จังหวัดชัยภูมิกันต่อค่ะ ว่าสถานการณ์น้ำในขณะนี้เป็นอย่างไรบ้าง